ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาลีพามากินกับข้าวเนาะค่ะเนาะใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ยามสิเที่ยงมันใกล้สิเที่ยงสิเที่ยงแล้วนะคะเนาะ เมนูนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกเนาะค่ะเนาะแกงปลาดุกใส่ใบยอเนาะค่ะเนาะอาลีมักเลยค่ะใบยอเนี่ยมันมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ตอนเพิ่นโคโลอยู่ค่ะ กินกับข้าวเจ้าแซ่บเด้ค่ะ ตบด้วยเนี่ยค่ะข้าวโพดเนาะค่ะหวานๆนิดจังหน่อยผักกับอาลีก็จะมีสะเดาเนาะค่ะสะเดาสดเก็บมาสดๆเลยนะคะเนาะ สิมากินกับอันนี้แหละค่ะ กับปลาดุกเนี่ยแหละ มาเด้อค่ะมากินข้าวกับอาลีเด้อสุมเอื้อยสุมอ้ายเนาะค่ะบ่ทันกินเนาะมาค่ะบัดนี้ยาวบัดนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับอาลีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้อาลีพามาสุมเอื้อยสุมอ้ายมากินข้าวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู ปลาดุกเนาะค่ะแกงปลาดุกใส่ใบยอเนาะค่ะเนาะแบบแกงแบบไทยๆใส่กะทิเนี่ยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นผักกับอาลีค่ะสะเดา ขมๆเนาะค่ะเนาะกินกับอันนี้คักอยู่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดเนาะค่ะเนาะข้าวโพดเหลืองเออเฮออยู่นะคะเนาะ พอดีอาลีขี่รถผ่านไปเนาะค่ะเพิ่นมาขายแบบขี่มอไซค์มาขายล่ะค่ะเนาะอาลีก็เลยซื้อเนาะค่ะเนาะ20 บาท3ฝักเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินข้าวกับอาลีเด้อพี่น้อง ก่อนสิมากินกะอาลีกะฝากเป็นกำลังใจให้อาลีคือเก่าช่องอาลีคนภูพานเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้อาลีเนาะค่ะอย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือสับตะไคร้พร้อมมันจะได้แจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบ่ว่าหลายบัดนี้ยาวค่ะบัดนี้โกยเข้ามาเด้อสุมเอยสุมไม้ แกงใบยอ คักอยู่เดะค่ะอาลีมักอยู่ ใส่ใบยอ ปลาดุกเพิ่น เจ้านี้อาลี ไปซื้อดูค่ะบ่ค่อยคาวปานใด เพิ่นเฮ็ดกับข้าว สะเดาค่ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อค่ะลองกินเบิ่งเด้อ กินสดๆนี่มีประโยชน์ค่ะ เบาหวานเนาะค่ะเนาะสำหรับใครเป็นเบาหวานเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ ขมอำลำ ใบยอค่ะ
เหมือนแกงอันนั้นนะแกงขี้เหล็กนะ
สะเดานี่รีไปเก็บมาเลยค่ะเนี่ย วัดป่า วัดเก่าอะค่ะ ไม่มีผู้ใดกินค่ะ อลีเห็นมันงามลีก็เลยเก็บมา สมุนไพรทั้งนั้นเลย มาเด้อค่ะ คักอยู่ค่ะกินกับข้าวเจ้า สะเดา น้องมิวงับประตูเขาจังหน่อยได้บ่ น้องมิวเป็นน้ำมากแล้วค่ะ ตั้งเห็ดเหรอหรือว่ายังไง พอ มันเป็นน้ำแข็ง ตั้งเห็ดหรือว่ามันเป็นลืม
เดี๋ยว
พี่แต่เป็นประตูเหล็ก รีบมากินกับตำบักหุ่งเลยค่ะผักสะเดาเนี่ย เข้ากันดีอยู่ ผักดูค่ะ ลีลืมเบิ่ง ปลาดุกค่ะ ปลาดุกสด อร่อยอยู่ค่ะ หมกยอใส่ หมกใบยอนะคะเนาะใส่ไก่ก็แซ่บเลยค่ะ อันนี้เคยกินอ่ะ เทื่อหนึ่งเลยค่ะ แซ่บ อันนี้เป็นคนผู้กินเลยใบยอเนี่ย ต้องมากินใบยอ เดี๋ยวพอได้ชิมเมนูอันนั้นนะคะ เมนูไอ้ที่ว่าหมกไก่ใส่ใบยอ แซ่บค่ะ เรา กินทุกวันมีประโยชน์นะคะบักสะเดาค่ะ กินปริมาณพอประมาณ กินหลายแล้วเขากับบ่รู้เนาะค่ะว่ามา <coughs> ข้อเสียมันมีบ่ แซ่บค่ะ กั้ง ดีสิกินนี่เด้อบัดนี้ ข้าวโพด ตรงนี้ หวาน ข้าวโพดสด เพิ่งซื้อมาค่ะ มันร่อน หวาน ข้าวโพดค่ะ บ่ต้องไปกินอยู่บ้านใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้มันแบบ มันทั่วถึง อิ่มแล้วล่ะค่ะบัดนี้สิไปกินหลังใหม่นะคะเนาะ อันนี้อะค่ะ เหลือครึ่งหนึ่ง อยู่ฝั่งทางพี่ครึ่งหนึ่งไปแล้ว ค่ะอาลีกะ <coughs> ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับ เพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่ที่มาติดตามอาลีเนาะค่ะเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอาลีก็ขอบคุณหลายๆค่ะ อาลีก็ลาละค่ะเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเนาะพี่น้องอยากเห็นหน้าอาลีเปิ้นๆคือเก่ากะนะคะ สับตะไคร้กดติดตามนะคะเนาะอาลีลาละค่ะสวัสดีค่ะ